คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ปลายฟ้า You are my arm คนเจ้าอารมณ์ เชี่ย มุกอะไรของมึงเนี่ย พีรวัตรถามตาโตในขณะที่คนซักจำเลยถึงกับนิ่งค้าง แผ่นหลังที่พิงอยู่กับพนักเก้าอี้ เหยียดเอนด้วยท่าทีที่ผ่อนคลาย แต่สายตากลับจ้องหน้าจำเลย ราวกับกำลังจะจับพิรุธ ส่วนเจ้าของแพก็หยุดชะงักจากขวดไวน์ที่กำลังจะเปิดอยู่ตรงหน้า ไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกจากปากของชายหนุ่มผู้ตกเป็นจำเลยในยามนี้ สีหน้าดูครุ่นคิด สายตาที่จับจ้องไปยังแก้วไวน์เปล่าที่ถืออยู่ในมือทำให้เพื่อนๆรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มุกอย่างที่พีรวัตรถาม อามเป็นชายหนุ่มที่พูดน้อยที่สุดในกลุ่ม เขามักจะเป็นผู้ฟังเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนเล่า เขามักจะเป็นผู้ฟังเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนเล่าเสียส่วนใหญ่ แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่เก็บอารมณ์ได้ดี ด้วยความเป็นลูกคนเดียวจึงถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าอะไรหรือสิ่งใดที่เขาต้องการ เขาจะต้องหามันมาให้จนได้ และต้องได้ในทันที ความที่เป็นคนตรงไปตรงมาในแบบฉบับของผู้ชายดิบๆ ไม่มีลูกล่อลูกชน ไม่มีมุกอะไรมาอำสาวๆเพื่อสร้างเสน่ห์ให้ตัวเอง แต่กลับเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงอยากเข้ามาใกล้ เมื่อผู้ชายที่นิ่งเฉยเป็นเสือยิ้มยากในหมู่เพื่อน เหมือนกับคนที่แบกรับภาระชีวิตไว้บนบ่าที่กว้างและแข็งแรง เอ่ยปากในประโยคที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ว่าจะหลุดออกมาจากปากของเสือยิ้มยากคนนี้ ทำให้ทุกคนต้องเพ่งพิจารณา และขยับท่าทีอย่างจริงจัง หลังจากที่ปอนรินไวน์แดงใส่แก้วให้ตัวเองเป็นคนสุดท้าย เขาได้หย่อนกายลงนั่งประจำที่ หมวดเอกที่ตอนนี้เปลี่ยนอิริยาบถเพื่อพร้อมซักไซ้จำเลยด้วยท่าทีสองแขนวางอยู่บนโต๊ะ ข้อศอกขวาตั้งขึ้นเพื่อท้าคางโดยมีนิ้วโป้งสอดอยู่ใต้คาง และนิ้วชี้ปิดจมูกอันเป็นท่าที่เพื่อนทุกคนคุ้นเคยยามที่ไอ้หมวดเอาจริง เอาใหม่เอาใหม่ช้าๆชัดๆ พวกกูจะได้รู้ว่าพวกกูไม่ได้ฟังผิด กูคิดว่ากูรักกระเทยว่ะเฮีย ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ7 เดือนโล สายตายังจับอยู่ที่แก้วไวน์แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไอ้ดิน แนะนำให้กูรู้จักกับเขาในไลน์กลุ่มเด็กแคนาดาที่ทำงานอยู่ร้านไอ้ดิน เขาไปใช้ชีวิตอยู่นู่นตั้งแต่เด็ก ตอนแรกกูก็ไม่ได้กะว่าจะอะไร แค่คุยกับทุกคนในกลุ่มระหว่างที่กูรอเดือนทักมา เห็นเขาคุยสนุกดี และทุกคนก็ชวนกูคุย กูก็คุยไปไม่ให้น่าเกลียด กูรู้สึกสบายใจที่คุยกับคนกลุ่มนี้ เหมือนกูได้ผ่อนคลายจากเรื่องต่างๆในชีวิต โดยเฉพาะตอนที่กูคุยกับเขา เอกแอบเห็นรอยยิ้มเล็กๆแวบเข้ามา เมื่ออาร์มพูดถึงโป้ง เขาสบตากับปอนเพื่อจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป รวมถึงพีที่นั่งเอนหลัง กอดอกฟังอย่างตั้งใจ แต่สายตายังบ่งบอกว่าเขายังไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เขาเป็นคนอารมณ์ดี แจ่มใส ขี้เล่น แต่บางทีก็ดูเศร้าๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ หลายครั้งที่กูเหนื่อย ไม่รู้จะคุยอะไร เขาก็บอกให้กูเล่าว่าแต่ละวันกูไปเจออะไรมาบ้าง กูก็เล่าๆไป แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำให้เรื่องเครียดๆที่กูเล่ากลายเป็นเรื่องที่ทำให้กูสบายใจขึ้น แถมยังเตือนสติกูด้วย อาร์ม วันนี้เป็นยังไง คิดถึงปะ โป้งส่งความสดใสมาให้อาร์มวันหนึ่ง ไม่ งั้นลาก่อน โป้งอย่าตามปกติ ไม่ได้ ห้ามไป อาร์มแสดงท่าทีหงุดหงิด โป้งรู้ไหม วันนี้อาร์มเจออะไรมา แม่งเอ้ย นึกแล้วโมโหไม่หาย เย็นไว้ค่ะคุณชาย เย็นไว้ค่ะ โป้งพยายามทำให้อาร์มผ่อนคลายอารมณ์ลงบ้าง เย็นไม่ได้ วันนี้อาร์มไปเดินห้างมา แม่อยากกินทุเรียนใช่ปะ อาร์มเนี่ยโคตรไม่ชอบเลย เกลียดเลยแหละกลิ่นทุเรียนเนี่ยจะอ้วก แล้ว อาร์มก็จอดรถที่ลานจอดรถแล้วก็รีบๆเดินไปซื้อทุเรียนในซูเปอร์ไง แพงก็แพง เหม็นก็เหม็น กินเข้าไปได้ยังไงวะ แล้วอาร์มก็รีบซื้อแล้วก็รีบกลับมาคุยกับโป้งเนี่ย แล้วพอมาถึงรถ รถอาร์มโดนกรีดรอบคันเลยโป้ง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ใครทำ โป้งทะลึ่งตัวพรวดขึ้นมาหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างใจจดใจจ่อด้วยความตื่นเต้น อาร์มไม่รู้ไง แค่เดินไปซื้อของกลับมารถก็โดนกรีดละ อาร์มรีบตามหายามเลยนะ ลากมันมาดูว่ารถโดนกรีด มันก็ทำท่าตกใจ แต่อาร์มอ่ะไม่ไหวแล้วไง โมโหมาก วางทุเรียนแล้วชกแม่งเลย เฮ้ย อาร์ม แล้วไปชกยามทำไม ต้องชกสิ รถอาร์มโดนกรีดนะ รอบคันเลยนะโป้ง มันหายหัวไปไหนมา ทำไมไม่เฝ้ารถอาร์ม เอ้า ก็ลานจอดรถตั้งกว้าง จะให้เขามาเฝ้าให้อาร์มคันเดียวได้ยังไง ก็ไม่รู้แหละ หน้าที่มัน เขาจ้างให้มันมาเฝ้ารถ มันก็ต้องเฝ้ารถ อาร์มชกไม่ยั้งเลยนะ โมโหมาก ดีนะมันไม่สู้ ถ้าสู้เนี่ยมียาว อาร์ม โป้งไม่ชอบเลยนะ ทำไมอาร์มต้องไปทำเขา ถึงเขาจะเป็นยาม เป็นหน้าที่ของเขา แต่ถ้าใครมันจ้องจะกรีดรถอาร์ม มันก็ต้องกรีดตอนที่ยามเผลอหรือเปล่า หน้าที่มันห้ามเผลอเลย อย่ามาใช้นิสัยลูกคุณหนูแบบนี้นะ เขายากลำบากกว่าเรา มีภาระต้องเลี้ยงดู นี่เขาเจ็บตัวขนาดนี้เขาจะทำงานได้ยังไง พ่อแม่ลูกเมียเขาล่ะ จะเอาอะไรกิน อาร์มคิดแต่จะโมโหที่เขาไม่ดูแลรถอาร์มแต่เขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนอื่นด้วยไหมใครมันจะมายืนเฝ้าให้อาร์มคันเดียว บ่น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 ต้องบ่นสิเพราะอาร์มไม่คิดถึงคนอื่นไม่เห็นใจคนอื่นโป้งรู้นะว่าอาร์มรักรถใครๆก็รักรถแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่อาร์มจะไประบายอารมณ์ด้วยการชกยามคนนั้น นี่ถ้ายามเดือดร้อนลุกขึ้นมาสู้อาร์มขึ้นมาเรื่องมันจะมาจบง่ายๆอีกขึ้นโรงพักอาร์มก็โดนจับเสียค่าปรับเสียค่าทนายเผลอๆติดคุกเสียประวัติ บ่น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 ขอร้องนะควบคุมอารมณ์ไว้บ้างเถอะ และเรื่องที่คิดว่าเงินจะจัดการได้ทุกอย่างน่ะพอสักทีเถอะพ่อคุณชีวิตทุกคนมีค่าไม่ว่าเขาจะทำหน้าที่อะไรต่ำต้อยยังไงก็ตามโป้งเกลียดมากเลยรู้ปะคนที่ชอบระบายอารมณ์กับคนที่ด้อยกว่าเนี่ยก็รถอาร์มนี่โป้งก็รู้ว่าอาร์มรักรถมาก คนอื่นเขาก็รักชีวิตและทรัพย์สินของเขาเหมือนกันปะ อาร์มผิดในเรื่องนี้โป้งไม่เข้าข้างและโป้งไม่ชอบนิสัยแบบนี้ของอาร์มเลยนี่แม่ก็บ่นว่าอดกินทุเรียน อาร์มเปลี่ยนเรื่องโป้งถอนใจยอมจบเรื่องเดิมนั้นลงแล้วทุเรียนไปไหนลืมวางไว้ที่ลานจอดรถนั่นแหละป่านนี้เสร็จประกันไม่ก็ยามไปละ แล้วยามเป็นยังไงบ้างโป้งยังเป็นห่วงเพราะเท่าที่อาร์มเล่ายามท่าทางจะเจ็บตัวไม่น้อย ก็ยกมือไหว้ขอโทษอาร์มอ่ะ อาร์มก็ให้สตังค์ไปหาหมอนะโห นี่เขายังยกมือไหว้อาร์มอีกเหรอ อาร์มเห็นหรือยังว่าคนดีๆยังมีอยู่ต่อให้เขาจะเกิดมาในฐานะไหนการศึกษาจะยังไงแต่เขาก็ยังสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าอาร์มนะนี่โป้งว่าอาร์มแย่กว่ายามเหรอใช่เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเขาจะทำงานอะไรหรือเกิดเป็นใครค่ะแล้วให้เงินเขาไปเท่าไหร่ 5,000 มั้งจำได้ว่าเงินในกระเป๋ามีอยู่แค่นั้นหมดตูดเลยสมแล้วนี่กลับมายังไงคะ ให้คนเอารถมาเปลี่ยนแค่เป็นรอย ทำไมไม่ขับกลับมาเอง โห โหไม่เอาอะขับรถเป็นรอยขูดไม่เท่ เฮ้ยอะไรเนี่ยคุณอาร์มผู้ไม่เคยยอมให้ใครด่าถึงกับหงอยเลยเหรอวะ ปอนประหลาดใจ กูชักอยากจะเห็นหน้าน้องโป้งอะไรนี่ซะละ หมวดเอกพูดขึ้นมาโดยมีพีสวนขึ้นมา นี่ไงสวยไหม อาร์มไม่ตอบแต่เปิดโน้ตบุ๊กแล้วเลื่อนลงมาให้เพื่อนๆดูชายหนุ่มทั้งสามชะโงกหน้ามาที่จอโน้ตบุ๊กพร้อมกัน เชี่ย ผู้ชาย นี่มึงกำลังจะบอกว่ามึงรักผู้ชายเหรอ กูเห็นมึงพิมพ์คุยกันคักขากูก็นึกว่าเป็นสาวมีนมผมยาวผ่าแล้ว นี่ผู้ชายนะมึงพีแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง กูก็ถึงสงสัยไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับกูทำไมกูถึงรู้สึกแบบนี้ได้วะ แต่ก็น่ารักดีนะมึง เอาใหม่นะไอ้อาร์มมึงเริ่มใหม่ไอ้อาร์ม ผู้หมวดเริ่มวิเคราะห์อาร์ม ทิ้งหลังลงพิงพนักเก้าอี้ไหล่ที่เคยตั้งตรงตลอดเวลากลับลู่ลง ชายหนุ่มหลับตาลงครู่หนึ่งก่อนที่จะลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมกับส่งสายตาเป็นประกายจับจ้องไปที่โน้ตบุ๊ก อาร์มยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเปิดหัวใจบอกความรู้สึกตัวเอง 7 เดือนที่กูคุยกับเขา เป็น7 เดือนที่กูโคตรจะมีความสุข เขาทำให้กูเห็นว่าโลกสดใสมันเป็นยังไง เขาคุยกับกูได้ทุกเรื่อง แย่กัน กวนตีนกัน ให้กำลังใจกัน หลายครั้งที่เขาอยู่บ้าน เขาก็จะเปิดกล้องคุยกับกู แต่กูหันกล้องไปทางอื่น หรือไม่ก็ขึ้นรูปโปรไฟล์ไว้ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวนะ มึงกำลังจะบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คุยกันมา มึงเห็นหน้าเขา แต่เขาไม่เคยเห็นหน้ามึง หมวดเอกถาม ไม่เคยอ่ะ กูบังคับให้เขาเปิดกล้อง กูอยากเห็นเขาในสายตาตลอดเวลา เวลาคุยเขาจะออกท่าทางสีหน้า แววตา เขาจะตั้งใจอ่านในสิ่งที่กูพิมพ์ส่งไป เขาจะเดี๋ยวนะ มึงกำลังจะบอกว่ามึงได้ยินเสียงเขา แต่เขาไม่เคยได้ยินเสียงมึง คือกูไม่รู้อ่ะ กูไม่ได้อยากให้ใครเห็นหน้ากู ไม่ได้อยากเปิดเผยตัวกูให้คนที่กูไม่ได้คิดจะรู้จักกันยาวๆ หรือเจอกันในชีวิตจริงได้เห็น เพื่อนๆงงกับคำอธิบายของอาร์ม ก็วันหนึ่งก็ต้องเลิกคุยกันเป้าวะ ไม่เห็นจะต้องเห็นหน้าหรือต้องฟังเสียงอะไรกันนี่หว่า แต่มึงให้เขาเปิดกล้องเพื่อจะได้เห็นหน้าเขาได้ฟังเสียงเขา ปอนพูดเชิงเป็นคำถาม แต่อาร์มไม่รู้จะอธิบายอย่างไรถึงเหตุผลที่เขาทำอย่างนั้น กูแค่รู้สึกผ่อนคลายที่ได้เห็นเขาอยู่ในสายตา ได้เห็นเขายิ้ม หรือเขางอน หรือเขาทำหน้าตลกตลกใส่กูวะ ขนาดตอนกูแหย่ให้เขาโกรธแม่งมึงยังน่ารักเลยอะอาร์มยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกก่อนที่จะพูดต่อไปว่า กูคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง บางอย่างกูไม่ทันได้พิมพ์ไป เขาก็พิมพ์กลับมา เหมือนจะรู้ว่ากูกำลังจะพูดอะไร มีหลายเรื่องที่รู้สึกเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน บางทีพิมพ์อะไรขึ้นมาพร้อมกันก็ขำกันเอง เชี่ยไม่รู้ว่ะ บอกไม่ถูก มันเหมือนมีคนเข้าใจกูมากๆอยู่ข้างกูตลอด รับฟังกูให้กำลังใจกู ทำให้กูยิ้ม ทำให้กูหัวเราะ ถ้าวันไหนมีเวลา กูก็จะคุยกับเขาทั้งวัน ไม่ว่ากูจะทักเขาไปตอนไหน เขาก็ตอบกลับมาทันที จะเช้า จะดึก จะมืด เหมือนเขามีเวลาให้กูตลอด ไม่เหมือนเดือน พีโพล่งขึ้นมาทันที เดือน น้องสาวของดินเพื่อนสนิทอีกคนของอาร์ม เป็นสาวสวยรสนิยมดี ติดจะเย่อหยิ่งเพราะเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวนักธุรกิจค้าปาล์มรายใหญ่ของภาคใต้ฝั่งตะวันตก ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเพราะถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก สาวสวยชาติตระกูลดีชอบที่จะอยู่ใต้แสงไฟของสังคม ชอบเป็นที่จับตามองและภูมิใจทุกครั้งที่ได้เป็นที่อิจฉาของคนอื่นๆ รวมทั้งเพื่อนในกลุ่ม เธอต้องได้ทุกอย่างในสิ่งที่เธออยากได้ และต้องได้ดีกว่าเพื่อนทุกคน จนหลายครั้งทำให้เธอกลายเป็นคนที่ดูถูกคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แต่โดยพื้นฐานนิสัยแล้ว เธอเป็นคนดี กิริยามารยาทดี เป็นลูกคนรวยที่ถูกตามใจจนเคยตัว ไม่เคยมีใครขัดใจเธอ เธอเป็นเหมือนนางฟ้าตัวน้อยของครอบครัว เธอใช้เงินซื้อความสุขทุกอย่าง ไม่เคยใส่ใจกับปัญหาใดๆอย่างจริงจัง เพราะเธอเชื่อว่าความมีหน้าตา มีฐานะ มีการศึกษาที่ดีก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เธอมีความสุข ปัญหาอื่นใดสามารถแก้ไขได้ด้วยเงิน ตั้งแต่เกิดมา เดือนไม่เคยต้องพบกับความยากลำบาก ไม่เคยต้องพบกับความสูญเสีย ชีวิตของเธออยู่บนกองเงินกองทอง เธอจึงไม่เคยรู้จักกับความทุกข์ ไม่เคยเข้าใจหรือเห็นใจคนอื่น และไม่เคยลดตัวลงไปอยู่ในกลุ่มที่อยู่ต่ำกว่าระดับของเธอ ซึ่งแตกต่างจากอาร์ม แฟนหนุ่มที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะตกล่องปล่องชิ้นกันมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ว่าฐานะของทั้งสองครอบครัวจะทัดเทียมกัน แต่อาร์มถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างจากเดือนโดยสิ้นเชิง อาร์มสามารถจอดรถกินข้าวแกงข้างถนนตามร้านที่ไม่มีแอร์ได้ แต่เดือนต้องกินอาหารในร้านที่มีชื่อเสียงหรูหราติดแอร์สะดวกสบายเท่านั้น อาร์มเรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเอกชนในเมืองไทย แต่เดือนต้องไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษเพื่อความโก้หรู แต่ทั้งคู่ก็รักกันมากและเหมาะสมกันอย่างที่สุด ซึ่งไม่ว่าใครก็ไม่เคยมีข้อสงสัยเลย ถ้าสักวันทั้งสองจะแต่งงานกันในที่สุด และอาร์มก็ตั้งใจที่จะเป็นอย่างนั้น อาร์มได้คุยกับเดือนบ้างหรือเปล่า โป้งถามอาร์มในวันหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว โป้งจะถามหาเดือนอยู่แทบจะทุกครั้งที่ได้คุยกับอาร์ม ซึ่งอาร์มก็ไม่เคยปิดบัง หากแต่เขาไม่สะดวกใจที่จะให้โป้งพูดถึงเดือน ก็คุยกันทุกวัน ทำไมหรอ ดีแล้ว คนอยู่ไกลกันก็ควรจะได้คุยกันทุกวัน ไม่งั้นจะห่างกันจนจะเกิดปัญหานะจ๊ะ คุยก็เหมือนไม่ได้คุย คุยกันจนไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเล่า <sighs> มีแต่เรื่องเดิมๆ มีแต่เรื่องของเขา ไม่เคยมีเรื่องของอาร์ม โห อย่างนี้อีกหน่อย อาร์มก็คงเบื่อที่จะคุยกับเขาแล้วสิ ไม่สิ ไม่เหมือนกัน กับหมูอ้วนอ่ะ เขาไม่เคยเบื่อเลย ไม่เคยคุยเพราะเป็นหน้าที่เลยนะ หมูอ้วนชวนเขาคุยนู่นคุยนี่ได้ทั้งวัน นี่กำลังหาว่าเขาพูดมากเหรอ <laughs> เปล่าสักหน่อย เขาหมายถึงเราคุยกันได้ทุกเรื่องโดยที่ไม่ซ้ำกันต่างหาก เขาเองก็มีเรื่องที่จะชวนคุยกับหมูอ้วนอยู่เสมอ บางทีดึกดื่นหมูอ้วนก็ยังคุยอยู่กับเขา ง่วงจะตาย อ้าว แล้วทำไมไม่บอกเขาล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เขาอยู่เป็นเพื่อนได้ ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ตื่นสายๆได้ ทุกวันนี้เรียนตั้งบ่าย อยู่คุยกับแฟนได้ทั้งคืน <laughs> หมูอ้วนเอ้ย อาร์ม เขาถามจริงๆนะ เดือนรู้หรือเปล่าว่าอาร์มอ่ะคุยกับเขาอยู่ ไม่รู้หรอก อามไม่ได้บอก ถ้าเขารู้นะ เราคงไม่ได้คุยกันอีก เอ้า ทำไมล่ะ เขาจะห้ามไม่ให้เราคุยกันหรอ แล้วบอกเขาไม่ได้หรอว่าคุยกับเพื่อน แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราคุยกัน อามไม่อยากโกหกเขา เพราะเอาเข้าจริงเราสองคนก็ไม่ใช่เพื่อนกันนี่นา โป้งเงียบ ตาเหลือบมองกล้อง แล้วหลบตาลงเหมือนจะพูดอะไรต่อ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เราเป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่หรือยังไง หมูอ้วนรู้ไหม เดือนเคยจับได้ว่าเขามีกิ๊ก เดือนพาเพื่อนตามไปตบน้องถึงมหาวิทยาลัยเลยนะ สงสารน้องเขาโดนเพื่อนเดือนรุม เดือนยืนอยู่คอยสั่งการ แล้วอามทำไง เขาไม่อยู่ไง ออกไปเล่นสนุกกับเพื่อน กลับมาเพื่อนน้องเขาเล่าให้ฟังว่าน้องร้องไห้วิ่งหนีกลับบ้านไปเลย อามก็เลยต้องเลิก เลิกสิ อามก็โทรไปหาน้องเขานะ ขอโทษแทนเดือน แล้วก็เลิกกันไป ไม่เลิกก็ไม่ได้ เพราะเดือนประกาศเลยว่าถ้ายังแอบคบกันอยู่ คราวหน้าจะทำให้น้องเขาอายยิ่งกว่านี้ โคตรโหดอ่ะ แล้วถ้าเขารู้ว่าเราคุยกัน เขาจะบินตามมาตบเขาไหมนะ จะรู้ได้ยังไงล่ะ อามไม่ได้บอก นั่นสินะ นั่นสินะ แต่ถึงจะรู้ เขาก็ไม่น่าจะห่วงอะไร เพราะถึงยังไงเราสองคนก็ไม่มีทางได้เจอกันในชีวิตจริงอยู่แล้วป่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะไอ้อาม นี่มึงเล่าเรื่องเดือนให้เขารู้ด้วยเหรอวะ พี่ประหลาดใจ กูบอกในกลุ่มนั้นตั้งแต่แรกแล้วว่ากูมีแฟน แล้วบอกด้วยหรือเปล่า ว่าเมียมึงเนี่ยโคตรโหด นั่นสิ กูยังจำที่มึงเล่าให้ฟังได้ ปอนเข้ามาสนับสนุน รถยนต์คันหรูสองประตูสีแดงเพลิงกำลังวิ่งโฉบเฉี่ยวอยู่บนถนนรัชดาภิเษกในบ่ายวันหนึ่งที่แดดแรงกล้า ยามบ่ายวันนี้รถไม่ค่อยมากเท่าไหร่นัก หญิงสาวขับรถตามทางมุ่งหน้าสู่แยกรัชโยธิน เธอเหลือบไปมองเห็นกระจกที่มองหลัง สังเกตเห็นรถยนต์คันหรูคันหนึ่งกำลังวิ่งมาด้วยความเร็ว และมาต่อท้ายรถของเธอ เดือนรู้สึกแปลกใจที่รถคันนั้นไม่ขับแซงไปทั้งๆที่มีจังหวะที่จะทำได้ รถคันนั้นยังคงขับตามติดรถของเดือนอยู่สักพัก จนเดือนเริ่มรู้สึกหงุดหงิด จึงเร่งเครื่องเพิ่มความเร็ว ซึ่งรถคันนั้นก็เร่งความเร็วตามและแซงเธอไปในที่สุด แต่เมื่อแซงขึ้นหน้าไปแล้ว รถคันนั้นกลับชะลอความเร็วและปาดกลับเข้ามาขวางหน้ารถของเดือน ทำให้เดือนต้องลดความเร็วลงด้วย เดือนรู้ได้ในทันทีว่ารถคันนั้นต้องการกวนประสาทเธอ เดือนพยายามหาจังหวะเพื่อแซงขึ้นหน้าบ้าง แล้วจังหวะของเดือนก็มาถึง เมื่อรถกำลังขึ้นสะพาน เดือนเห็นช่องที่จะแซงได้จึงไม่รอช้า เธอจึงปาดขวาเพื่อแซงขึ้นสะพาน เมื่อถึงกลางสะพาน เดือนหยุดรถขวางทางไว้ทั้งสองเลน ทำให้รถคู่กรณีรวมถึงรถคันอื่นไม่สามารถผ่านไปได้ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ท่ามกลางความสงสัยผู้ใช้ถนนคันอื่น หญิงสาวร่างสูงโปร่ง แต่งกายทันสมัยด้วยเสื้อผ้าราคาแพงเปิดประตูรถออกมา พุ่งไปยังเจ้าของรถอีกคันที่จอดอยู่ติดด้านหลัง มีอะไรคะพี่ สาวน้อยนักศึกษาเจ้าของรถคันนั้นลดกระจกไฟฟ้าลงเพื่อร้องถามด้วยใบหน้าที่พยายามปั้นให้ใสซื่ออย่างที่สุดจะกวนตีนใช่ไหมเดือนถามอย่างตรงไปตรงมาที่สุดแต่สาวน้อยนักศึกษาก็ยังลอยหน้าลอยตาทำไม่รู้ชี้และไม่สะทกสะท้านไม่มีใครรู้ได้ว่าอากาศในวันนั้นกับอารมณ์เดือดของเดือนอะไรจะร้อนกว่ากัน เดือนเอื้อมมือเข้าไปลดปุ่มล็อกและเปิดประตูรถคันนั้นออกภาพต่อมาที่ทุกคนบนสะพานข้ามแยกรัชโยธินเห็นก็คือนักศึกษาสาวที่สวมใส่ชุดที่สั้นรัดติ้วโดนไฮโซสาวจิกหัวออกจากรถลากมากลางถนนและกระหน่ำตบไปที่ใบหน้าอย่างไม่ยั้งมือทุกอย่าง จบลงตรงที่นักศึกษาสาวถูกจับฟาดไปที่หน้ารถคันหนึ่งก่อนที่ไฮโซสาวสวยจะเดินขึ้นกลับมายังรถคันหรูและกลับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรหมวดเอกพูดขึ้นสีหน้าครุ่นคิดเขาไม่เคยเห็นหน้ามึงไม่เคยเห็นรูป รู้แค่ว่ามึงชื่ออาร์มอยู่เมืองไทยเป็นเพื่อนกับไอ้ดินเอ๊ะ นี่ไม่ใช่ว่าไอ้ดินเอารูปมึงให้เขาดูแล้วนะ เขาถึงหลงรูปมึงจนไม่เลิกคุยหมวดเอกสงสัยไม่หรอก กูบอกมันตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องให้ใครเห็นหน้ากู ก็นั่นสิแล้วเขาจะคุยกับมึงทำไม ไม่ใช่คุยกันปกติเหมือนเพื่อนด้วยแต่คุยในฐานะแฟน เอกสงสัยมากขึ้น มึงกำลังจะบอกอะไรกับกู อาร์มถาม มึง จะมีใครบ้างยอมคุยและยอมเป็นแฟนกับคนที่ไม่เคยเห็นหน้าแม้แต่รูปก็ยังไม่เคยเห็น เขาแค่รู้ว่ามึงรวย มึงจะแน่ใจไปได้ยังไงว่าเขาอ่ะไม่ได้หวังอะไรจากมึงในวันข้างหน้า มึงเคยเห็นข่าวไหมที่หลอกให้แต่งงานหลอกให้โอนเงินไปให้เพราะปากบอกว่ารัก มันก็เป็นพวกที่เจอกันทางอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นคุยกันไปคุยกันมาจนไว้วางใจกันถึงขั้นหลงรักหัวปักหัวปำกว่าจะรู้อีกทีก็โดนหลอกเกือบหมดตัวไปซะละ รถสปอร์ตคันสีดำกำลังวิ่งฝ่าความมืดมิดในยามค่ำคืนมีเพียงแค่แสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางเท่านั้นที่ส่องแสงพอให้เห็นทาง ท้องฟ้าคืนนี้ไม่มีดาวระยิบระยับเหมือนอย่างเคยชายหนุ่มหวนนึกถึงคำพูดของเพื่อนเขายอมรับกับตัวเองว่าเขาเองก็เคยคิดอย่างนั้นคิดว่าโป้งจะมาหลอกเอาอะไรจากเขาหรือเปล่าแต่เขาก็มั่นใจว่าตัวเองฉลาดพอที่จะไม่โดนหลอก เขาเป็นเสือผู้หญิงชนิดหาตัวจับยากเขาไม่มีทางเสียท่าให้ใครง่ายๆโดยเฉพาะกับกระเทย และเมื่อเขาได้ถามหาเรื่องราวของโป้งจากดินเขายิ่งแน่ใจว่าโป้งไม่ใช่คนที่เข้ามาคุยกับเขาเพราะเรื่องเงิน แต่เพราะอะไร ชายหนุ่มมีสีหน้าที่ครุ่นคิด หมูอ้วนตื่นหรือยังคะ ชายหนุ่มทักคนที่อยู่ไกลทันทีที่ถึงบ้าน ตื่นจนเอาผ้าไปซักกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ายของอีฉันแล้วนะเจ้าคะคุณชาย เมาไหมคิดถึงปะ โห ไม่ยอมอ่ะ มาแย่งเขาถาม คำที่โป้งถาม ถูกสวนขึ้นมาทันทีด้วยคำถามจากอาร์ม โป้งโวยวายเพราะถูกแย่งคำถามประจำตัวไป เขาคิดว่าโป้งจะถามเขาไง เขาเลยถามดักก่อน แต่ดันผิด <laughs> อาร์มนั่งมองหน้าโป้ง ผ่านหน้าจอโน้ตบุ๊ก เขาเห็นโป้งกำลังพิมพ์ข้อความคุยกับบางคนอยู่ ใบหน้ากลมตาโตผิวขาวใส ริมฝีปากบางสีเนื้ออมชมพูกำลังยิ้ม กำลังหัวเราะ อาร์มได้แต่คิดว่าทำไมผู้ชายคนที่เขากำลังมองอยู่นี้ถึงได้มีความสุขได้ขนาดนี้ โลกของโป้งไม่มีความทุกข์บ้างเลยหรือไง ทำไมโป้งถึงยิ้มและหัวเราะได้กับทุกเรื่อง และโป้งจะรู้ไหมว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะของโป้งนั้นทำให้ผู้ชายแท้ๆอย่างเขามีความสุขไปด้วยทุกครั้ง หมูอ้วนครับ ว่า โห เสียงห้วนจัง ว่ายังไงคะ เขาถามอะไรอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหม ได้สิคะ โป้งหยุดคุยเล่นกับเพื่อนๆในกลุ่ม แล้วหันมาใส่ใจกับสิ่งที่อาร์มกำลังจะถามทันที คือเขาอยากรู้ว่าทำไมหมูอ้วนถึงคุยกับเขา ทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้จักเขา ไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลย แล้วทำไมอาร์มถึงคุยกับเขาทั้งๆที่ไม่รู้จักกัน ไม่เคยเจอกันมาก่อนล่ะ แต่เขาเห็นหน้าโป้งนี่ไง แล้วทำไมอาร์มถึงไม่ยอมให้โป้งเห็นหน้าล่ะ อาร์มเงียบไป เขาเองก็ไม่สามารถให้คำตอบชัดเจนกับโป้งได้ว่าเพราะอะไร ที่เขาตัดสินใจคุยกับอาร์ม ทั้งๆที่ไม่เคยรู้ว่าอาร์มเป็นใคร รู้แค่ว่าเป็นเพื่อนพี่ดิน ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของอาร์มมาก่อน เพราะเขารู้สึกว่าอาร์มกำลังตามหาความสุขให้กับชีวิตอยู่ โป้งตอบคำถามที่คาใจของอาร์ม ยังไงนะ อาร์มไม่เข้าใจ อาร์มคิดว่าคนเราจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ไม่ยอมเปิดเผยหน้าตาตัวเองให้กับคนอื่นได้เห็น ไม่หล่อไม่สวย กลัวคนล้อ กลัวคนไม่ยอมรับ หรือว่ามีอะไรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นอยู่ หรือเขาคิดว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ผิด เขาเลยไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนให้ใครได้รู้ได้เห็น แต่ไม่ว่าจะเหตุผลคืออะไร สำหรับโป้ง โป้งว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ไม่มีความสุข หรือมีแผนร้ายอะไรซ่อนอยู่ ซึ่งสำหรับอาร์ม น่าจะเป็นอย่างแรก โป้งถึงได้คุยกับอาร์ม เพราะอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้อาร์มไม่มีความสุข ทั้งๆที่คนฐานะอย่างอาร์มน่าจะหาความสุขได้ไม่ยาก แต่อาร์มก็ยังเลือกที่จะวิ่งไล่ตามหาความสุข ทั้งๆที่ยังต้องซ่อน ยังต้องปกปิดตัวตนอยู่ แล้วอย่างเนี้ยเมื่อไหร่ล่ะคะ ที่อาร์มจะได้เจอกับความสุขที่แท้จริงสักที อาร์มนิ่งกับสิ่งที่ได้ยิน สารภาพนะว่าตอนแรกที่คุยกัน โป้งอ่ะก็อยากรู้อยากเห็นหน้าอาร์มเหมือนกัน แต่อาร์มก็ไม่เคยคิดที่จะให้โป้งได้เห็นหน้าตาสักที เลยคิดนะว่ามันจะอะไรกันนักกันหนา จะเป็นเพื่อนกันแต่ไม่ยอมให้เห็นหน้ากันเนี่ยนะ แต่พอรู้จักพอได้คุยกับอาร์มไปสักพัก ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปมันก็ทำให้โป้งไม่สนใจหรอกว่าหน้าตาของอาร์มจะเป็นยังไง แค่อยากทำให้ผู้ชายคนหนึ่งมีความสุขอย่างที่เขากำลังตามหา แล้วความรู้สึกดีๆมันค่อยๆเข้ามาแทนความอยากรู้ จนวันหนึ่งความรู้สึกดีๆนั้นมันเติบโตเต็มที่เราถึงได้บอกรักกัน ซึ่งโป้งก็รู้ว่าความรักของเรามันอยู่ได้แค่ในจอสี่เหลี่ยมนี้เท่านั้นแหละ มันไม่มีทางที่จะเติบโตในโลกของความเป็นจริงได้หรอก แต่โป้งก็เคารพในการตัดสินใจของอาร์มนะ ในเมื่ออาร์มเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่แบบนี้ โป้งก็ไม่ว่าอะไร และยังจะอยู่อย่างนี้อยู่ข้างๆเสมอ อยากให้อาร์มรู้ว่าไม่ว่าเราจะได้เจอกัน ได้เห็นหน้ากันหรือไม่ก็ตาม มันไม่มีผลอะไรต่อความสัมพันธ์ของเรา ตราบใดที่เรายังมีความสุขที่ได้คุยกัน รักกันอยู่ตรงนี้ โป้งมองกล้องแล้วยิ้มส่งให้อาร์มอย่างคนที่เข้าใจความรักในครั้งนี้ อาร์มพยายามอยู่นะครับ ขอเวลาให้อาร์มหน่อย อาร์มไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายอ่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะมีด้วย อาร์มยอมรับนะว่ากลัว กลัวไปหมด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน เริ่มต้นยังไง รู้สึกตัวอีกทีก็คืออาร์มอยากมีโป้งอยู่ตรงนี้ทุกวัน อยากตื่นมาแล้วได้คุยกับโป้งเป็นคนแรกทุกเช้า อยากเป็นคนที่ส่งโป้งเข้านอนทุกคืน จำวันที่เราทะเลาะกันได้ปะ วันนั้นน่ะโป้งหายไปเลย อาร์มแทบบ้า ถามไอ้ดินมันก็เงียบไม่ยอมบอก วันนั้นแหละที่อาร์มรู้ว่ามีอะไรผิดปกติในความรู้สึกของอาร์มแล้ว อาร์มรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงยอมทำตามใจอาร์ม เปิดกล้องให้อาร์มได้เห็นตัวเขา เพราะเขาอ่ะอยากให้อาร์มมีความสุข อยากให้อาร์มเห็นว่าความสุขของคนที่ไม่มีอะไรต้องปิดบังมันเป็นยังไง โป้งเป็นคนที่ยอมตามใจเขาและขัดใจเขาได้โดยที่เขารู้สึกว่าโป้งไม่ได้ฝืนใจที่ทำเพื่อเขา แต่ทุกอย่างที่โป้งทำล้วนแต่เป็นตัวตนที่เป็นธรรมชาติของโป้งอย่างแท้จริง โป้งไม่เคยบังคับหรือเรียกร้องอะไรจากเขา ไม่เคยทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่ตรงกันข้าม โป้งทำให้เขาได้มีชีวิตอย่างสบายๆ โดยไม่มีการตั้งข้อแม้ใดๆ มีแต่เขาเสียอีกที่เรียกร้องให้โป้งทำนู่นทำนี่ให้เขา เวลาเขางองแง โป้งก็จะไม่บ่น หลายครั้งที่เขาแกล้งกวนประสาทโป้ง ทำตัวงี่เง่าใส่โป้ง โป้งก็จะอาละวาดกลับมาโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องเอาอกเอาใจเพื่อให้เขารัก ซึ่งต่างจากผู้หญิงทุกคนที่เคยเป็นกิ๊กเขา และต่างจากเดือนผู้หญิงที่เขารักและจะแต่งงานด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั่นเองทำให้เขารู้สึกว่าความปกติในความรู้สึกของเขานั้นคืออะไร และเขาก็ได้บอกรักโป้ไปในวันหนึ่ง หมูอ้วนครับ รออาร์มหน่อยนะ ให้อาร์มได้เคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราจะได้เจอกัน อาร์มสัญญา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รักกัน
สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เล่าเรื่องโดย VJ Ivy